สวัสดีครับ วันนี้ยองจุน ชาแนล พามาตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกเล็กน้อยนะครับ วันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้จะครึ้มสักหน่อยนะครับ นี่ครับ รอบบ่อ ไม่ใช่บ่อนะครับ ตอนนี้ มันจะเป็น ยังไงอะ นี่ครับ บรรยากาศ อากาศฝนนะครับ วันนี้อากาศ มีฝนนะครับ ปล่อยๆ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ยองจุน ชาแนล จะพาได้กี่ตัวนะครับ ติดตามดูผลงานต่อไปนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เว้ย ตกอีหลีซัมบ่ฝนนี่ มันก็ตกอีหลีหั่นล่ะครับ นี่ไปหาแนว โอ้ย ถังเอง โอ้ ได้อุปกรณ์แล้วครับ ถัง กระเป๋าเปียกครับ ผมงมกระเป๋าไปก่อน กระเป๋าเปียก ตัวเปียกกระซัง โอ้ย คือเงียบเถอะเนาะบาดนี้ ฝนตกแล้ว อย่าเงียบตัว อย่าเงียบ อย่าเงียบ ใจคอบ่ดี ตึกตึกตักตักจักหน่อยก็ได้ดอก โอ้ย บ่กินอีหลีเลยบ่นี่ ไปยังไงวะ ฝนตกนี่ปลาบ่กินบ่ครับนี่ ผมก็บ่รู้คือกันเด้อนี่ นี่ครับรอก 7.3 ครับ ของไดว่า 7.3 ตัวนี้ผมใส่อยู่ อันนี้ 7.3 ครับ อันนี้ 8.1 ครับ ตัวนี้ 8.1 ครับ มี2ตัวมี2ขั้น นี่สิก็ดี โอ้ย เอาอีกเดียวตกดีแท้ฝนไปมันไกลๆกูเลย กินก็กินเด้อ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้ว จู มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เอาไว้นี่ก่อนครับ นี่ครับแป๊บ ไปแล้ว มาแล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ ดี โอ้ ได้อีกหนึ่งแต้มครับ
Okay.
เปิดเบ็ดหน่อย ไปครับ ตอนนี้ลงน้ำครับ ฝนกระตก ได้3ตัวแล้วครับ3ตัวแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อยู่แล้วครับ พูดเลยโดดแล้วครับ เย้ โดดแล้วครับ เอ้ย โอ้ เอาแล้วครับไอ้งัดอย่างเดียวครับ ไอ้ งัดอย่างเดียว ปลาเบ็ดใหญ่ครับ เอ้ย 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 เบิ้งครับ ถ้าเบิ้งปลาเบ็ดใหญ่ครับ โอ้โห
Okay. Yeah.
เอ้ย โอ้โห ปลาเบ็ดใหญ่ครับ นี่ครับช็อตเด็ด โอ้ เห็นไหมครับปลาเบ็ด ใส่ปลาเบ็ดไงครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ โอ้ นี่ครับมันกิน เต็ม ข้อล่อเต็มแข้ง โอ้ ลงกระซังก่อนครับ โอ้ เบ็ดไงครับได้แล้ว นี่ครับไปเลย ตะกัวก็บ่ต้องใส่ครับ ใส่ที่โตมันโคโลนี่ละ ไปใส่มึงก็ไป ไปรถ โอ้กล้องก็ถึกน้ำเบิดแล้วครับ เปียกเบิดแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับมัดแล้วครับไอ้ โอ้โห เบ็ดโกงเลยครับ โกงเลยครับเบ็ดโกงเลยครับไอ้เอาสู้สู้สู้กันนะครับเอา มา เบิ้งครับ โอ้โหพูดอะโดดด้วยพูดอะ เอาแล้วครับ เอา แล่นไปใส่ แล่นไปใส่เอ้ยโอ้โหโอ้เอา งัดกันเข้าไป งัดกันเข้าไป งัดเข้าไปเอาดึงมาขึ้นแล้วมันนี่เอางัดกันเข้าไปเอาไฟอิสระครับเอามาโอ้ บักไงเลยครับ เบ็ดไงครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใหญ่ใหญ่สุดๆครับ เบิ้งโอ้โห เบิ้งครับเบิ้ง ไป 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 โอ้โห เบ็ดไงครับ
Okay. Yeah.
โอ้โห นี่ครับ ใส่ครับ โอ้โห ตัวนี้ สุดยอดครับ นี่ครับ เบ็ด บึ้งปากมันครับ โอ้โห เห็นปากบ่ครับ โอ้ เบิ่งปาก เขาลอกได้ครับ ปากปลาเบ็ดครับ เขาลอกได้ครับ กินลอกได้เลยครับนี่ <laughs> ปลาเบ็ดไงครับ โอ้ ใส่ของก่อนครับ ของครับ ของ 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 เอา โอ้โห สุดยอดครับมื้อนี้ เป็นยังไง ยองจุน ชาแนลครับ จัดเต็มครับมื้อนี้ จัดเต็มครับ ห่วย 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 ไป ไปใส่มึงก็ไป อู้ อีสานพาซึน จบเกมเลยครับมื้อนี้ เฮ้ย ตาย อีสานพาซึน บ่ได้มา ข้าตายแต่เมาเหล้าครับ ยองจุน ชาแนลมาสุ่มเอาผู้เดียวครับมื้อนี้ หมานบ่มื้อนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย เออ โอ้ เอ้ย โอ้โห มาอีกโตแล้วครับ เออ นี่ครับ มาอีกโตแล้วครับ แบตกะจิเบิด โอ้ เปิดนำกับบ่ทัน เปิดกล้องนำกับบ่ทันครับ แบตเหลือหน่อยนะครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว วัดสวนครับ วัดสวนอีกแล้วครับ เอ้ย เอา วัดสวนอีกแล้วครับ เอา วัดสวนครับ งัดครับ งัด งัดทั้งงัดครับ โอ้โห เอา เอา โอ้โห เอา งัด งัดทั้งงัดครับ เอา งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดอีกครับมื้อนี้ งัดทั้งงัด เอ้ย โอ้ งัดทั้งงัดครับ มาอีกแล้วครับ อู้ นี่ครับ ไซมินิครับ ลงไปครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนื้อผมเด้อ หัวก็ขาดไปนี่ตัวก็ขาดแล้ว โอ้ เบิ่ง ตะขอ โอ้ยแต่อีตัวแถวบัดนี้ปลา เบิดเดียวครับเหยื่อ ตัวนี้ เอาแล้วครับ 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 เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ ใส่สวยครับใส่สวย ลงของครับลงของ เบิ่งครับ ที่เต็มกระซังแล้วไหม โอ้ อีสานพาเซินครับอีสานพาเซิน จบเกม โอ้เหยื่อผมไปแต่อีตัวนี้ลีเลยครับ เหยื่อผมก็ได้ ก็กินดีดีดอก ตัวอื่นก็บ่กิน ไอ้กินที่ว่าตัวจิเบิดนี่แหละครับ ปลาก็ได้ เอาเข้าไป เอา แบตก็สิเบิด ปิดปิดเปิดเปิดอยู่นี่แหละครับเหลืออยู่ 14% เอาดับไว้ก่อนครับ กินย่ำใดก็เปิดย่ำนั่นแหละครับ เอาอีกแล้วครับโอ้โห ช็อตเด็ดอีกแล้ว เออ เอา เออ ไป ไป ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ โอ้โห ช็อตเด็ดอีกแล้ว นี่ครับ ช็อตเด็ดดีแล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ ฝนตกก็กินดีครับมื้อนี้ เขาคลองเขาคลอง ใส่ของใส่ของอีกแล้วครับ เอา ไป ครับมื้อนี้ยองจุนชาแนลจะกลับแล้วครับ หนาว บ่ไหวแล้วครับ มื้อนี้ มาเบิ่งปลากันครับ ผลงานมื้อนี้ครับ อู้ ได้หลายครับ เต็มกระชังเลยครับนี่ โอ้ยหนาว มือกระสั่นครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับเบิ่ง ปลาครับปลาเบ็ดปลาเบ็ด เต็มกระชังเลยครับ โอ้ หลายตัวอยู่ครับนี่ บ่ต่ำกว่า10 กว่าพุ่นละครับนี่ ฝนก็ตก เปียกเบิดครับนี่ โอ้ นี่ครับ ฝนก็ตก โอ้มือก็เหี่ยวแล้วครับหนาว มื้อหน้าว่ากันไหมครับมื้อหน้า ว่ากันไหมฝนก็ตก มื้อนี้ยองจุนชาแนลพอแล้วครับมื้อนี้ หนาวหลาย ฝนก็ตกโอ้ มาผู้เดียวบินเดียวครับอีสานพาเซินบ่มา มื้อนี้ยองจุนชาแนลจัดเต็มเลยครับมื้อนี้ เป็นจังไดอีสานพาเซิน เมาเหล้าครับ สายแข็ง เมาค้างแล้วมาบ่ได้ครับ เอ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อยองจุนชาแนลหนาว บ่ไหวครับ โอ้ ห่วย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 โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อ